โอ้สวัสดีครับผมวันนี้พบกับผมวิชัย ptt ครับ วันนี้ฝนตกหนักมากเลยครับ จังหวะพอดีนะครับ วันนี้เราก็ ทำริปเปอร์ของช่างเขียวนะครับริปเปอร์ ตัวนี้ริปเปอร์ขนาด2ถังนะครับ ความหนาของฟันนะครับ32เอ้ย35มิลนะครับ คือ3เซนครึ่งนะครับ ความหนาของตัวเหล็กที่ทำริปเปอร์นะครับหนานะครับ ตัวนี้2ถังปุ๋ยในราคาที่ 49,000 บาทนะครับ นี่ก็ลูกค้ามารับเองนะครับ ไปกับนิวฮอลแลนด์ 75 แรงนะครับ ตัวนี้3คานครับ ถ้าถังปุ๋ยเดียวก็อยู่ในราคาที่ 40,000 บาทนะครับ แต่ตอนนี้ของเราจะเป็น ใส่2ถังนะครับ ใช้แบบโรตารี่ปั่น โรตารี่ปั่น ใช้ยอยปั่นนะครับพูดผิดนะครับ ใช้ยอยปั่น ก็ปั่นตัวนี้ก็โซ่ก็จะหมุนตัวนี้ลงทำงานตัวนี้นะครับ ตัวนี้ลงทั้ง4ขาเลยนะครับ ลงทั้ง4ขานะครับ ลงทั้ง4ขาเลย ถังปุ๋ยเป็นสแตนเลสนะครับเป็นสแตนเลส เราพ่นสีเฉยๆเป็นสแตนเลสนะครับ ชุดพวกนี้แกนก็เป็นสแตนเลสนะครับ นี่ลูกค้ามาใส่ออกมาเองนะครับ ฝนตกหนักมากครับวันนี้วันที่ 21 พฤษภาคม 2565 นะครับ สนใจก็ติดต่อได้ครับที่ช่างเขียวนะครับ หรือเบอร์โทรวิชัยครับช่างเขียว 084 321 6401 นะครับ ตามนี้นะครับ ตามนี้เลย หรือจะติดต่อที่เบอร์โทรวิชัยครับ 083 338 3507 นะครับ ไปกับ ptt 4775 นะครับ อันนี้คือช่างเขียวนะครับช่างเขียว หล่อๆนะครับช่างเขียวนะ <laughs> นี่แหละครับช่างฝีมือที่ทำขายกันอยู่ทุกวันนี้ของวิชัย ptt นะครับ นี่คือลูกค้านะครับลูกค้าไปใส่เองนะครับ อันนี้ก็เป็นรถคันใหม่ของทางร้านนะครับ ใครอยากซื้อหวยก็ซื้อได้นะครับ 732 นะครับทะเบียน เป็นรถกระบะติดลิฟต์นะครับติด เฮียบนะครับ ฝนจะตกหนักไปหน่อย โอ้ฝนตกหนักมากครับ เอาแขนกลางใส่ก่อน
มันยาว
ฮะ
มันยาวเพื่อ
ใส่ได้เอาแขนกลางใส่ก่อนแล้วก็ขันแขนกลาง ใช่เอาแขนกลางยันได้ เอาแขนกลางใส่ก่อน
หันมันยาว
แล้วก็คลาย ยกหมุนตัวนั้นขึ้นยกขึ้นหมุนขึ้นไป พอดีอยู่ครับพอดีอยู่เดี๋ยวยกแต่แขนขวาขึ้น
มันสุดเลย
ฮะ
ว่าพูดแล้วเอากัน
ยังยกขึ้นยกขึ้นหมุน
คาล็อกก็คือ
ติดล็อก
มันเหงาด้วยล่ะ ยังเหงาอยู่ มันหมุนลงไป มันคาล็อกด้วยล่ะ มันคาบาล็อกอ่ะ หมุนมาสิมันหมุนได้
งั้นสุดแล้วสุดแล้ว
มันสุดแล้วมันสุดแล้ว
ได้ไหม ยกหางขึ้นหน่อย ยัด
งานโชว์แน่ประมาณ
โอเคได้แล้ว ยกขึ้นสักหน่อยเดี๋ยวเอาตัวนี้ออก สลัก ยกขึ้นนิดนึงครับเบาๆอย่าเพิ่งสุดนะ ยกเอาตัวนี้ออกก่อนโอเค ยกสุดๆดูหน่อย ได้แค่ไหน เออโอเค โอ้ยอย่างสูง อย่างสูงครับ โอ้ฝนหยุดแล้ว ตั้งโซ่คางเลยครับ บริษัทมันแกว่ง ต้องตั้งโซ่คางกัน หมุนโซ่คางให้ตึงเลย เรียบร้อยเหรอ เอาบ่ <laughs> ครับตั้งโซ่ข้าง ยกสบายครับสบาย โอ้เสียงดังเมื่อกี้ขออภัยท่านผู้ชม โอเคครับ โอเคครับผมท่านใดสนใจก็ติดต่อมาครับ